มรุกขนคร ตำนานเมืองโบราณ วังเวียงพญานาคราช เมืองโบราณที่ถูกบันทึก เล่าเป็นตำนานถึงเรื่องราวมากมาย อารยธรรม ประเพณี และความเชื่อ กลิ่นอายแห่งมนตรานำพาทีมงานคน-หัว-นาค เดินทางมาสืบสานตำนานพญานาคที่ขึ้นมาค้ำจุนพระศาสนา ณ วัดมรุกขนคร จังหวัดนครพนม ทุกอนูแห่งสัมผัสถึงพลังความลี้ลับและศักดิ์สิทธิ์ของเมืองพญานาคแห่งมรุกขนคร ตำนานที่ถูกเล่าขานถึงเรื่องราวของนาคราชสามตนที่ขึ้นมาปกปักรักษาและทนุบำรุงพระศาสนาณสถานที่แห่งนี้ เรื่องราวความอาถรรพ์ณจุดทางเชื่อมโลกเมืองบาดาลและโลกมนุษย์ที่ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เรื่องราวจะเป็นเช่นไรไปสืบสานตำนานกับพวกเราคน-หัว-นาคไปกันเลยครับ
ตำนานลึกลับแห่งนาคราชที่จังหวัดนครพนมนั้นมีหลายสถานที่ครับ มีหลายมุมมองที่ผู้คนมีความเชื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ว่าพญานาคขึ้นมาปกป้องพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็นองค์พระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์มาก แต่ยังมีอีกที่หนึ่งครับ ที่ผู้คนล่ำลือถึงความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ ว่าที่นี่ในสมัยโบราณคือเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ และเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นทำให้ผู้คนล้มตาย จึงได้เปลี่ยนเมืองใหม่ และสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่ามรุกขนคร และสถานที่ที่ผมหนึ่งนาคายืนอยู่ คือวัดมรุกขนครครับ สถานที่แห่งนี้มีตำนานความเชื่อว่ามีองค์นาคราชทั้งสามตน ขึ้นมาหนุนนำพระศาสนา วันนี้ตำนานลี้ลับและความเชื่อแห่งเมืองมรุกขนคร เดินทางมาถึงในห้วงเวลาของคนหัวนาคที่จะสืบสานตำนานพญานาค วันนี้พวกเราจะพาตำนานที่ทุกท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จัก มาฝากพี่ๆที่เชื่อมั่นในเรื่องราวพญานาคราชกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อคุณแม่
คุณแม่ยุ้ยหรือ อดีตผู้ใหญ่บ้านจิราพรเจริญนามค่ะ
อ๋อ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงคนแรกของจังหวัดนครพนม และเป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงคนแรกที่ได้แหนบทองคำ
ค่ะ
และเป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงที่ครองตำแหน่งนานที่สุดคือสามสิบปี
อืม
เมื่อปลดเกษียณแล้วก็เลยปรมาตัวมาช่วยวัด
อ๋อ
ไม่ได้มาเอาเงินเดือนมาช่วยเฉยๆปรมาตัวเพราะว่าเราอยากสะสมบุญบั้นปลายชีวิต
ค่ะ
เงินทองร้อยล้านก็เอาไปไม่ได้ แต่บุญเราเอาไปได้
คุณแม่อ่าช่วยดูแลอ่าวัดที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
โอ๊ยมาตั้งแต่เริ่มสร้างวัด
อืม
ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดเลย เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนสร้างวัด
ค่ะ
อ
ที่นี่ที่นี่เจได้ยินมาว่ามีเหมือนอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย
พอ
สร้างองค์พระธาตุด้วย คุณแม่อ่าช่วยเล่าเรื่องราวเหล่านั้นหน่อยได้ไหมคะ
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ครั้งแรกเราก็ไม่เคยเชื่อ
อืม
เพราะว่ายังไงอะเราเป็นคนแบบ อายุมากจริงอยู่แต่ใจยังสมัยใหม่อยู่
ค่ะเข้าใจ
อ่ายังไม่ไม่ค่อยโบราณเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร แต่มามามาเชื่อก็ตรงที่ว่า อ่า อะไรอ่ะ มีมีคนหนึ่งเขามาพูดนั่นพูดนี่ใส่เราทำให้เราหมดกำลังใจ
อืม
เราเลยขอพรจากปู่เราไม่ขอพรแล้วบ่นกวาดวัดไปแล้วก็บ่นไปว่า
ค่ะ
อ่าขอ ขอกำลังใจหน่อย
อืม
คนอื่นมาขอนั่นขอนี่คือเขามาขอนั่นขอนี่เขาสำเร็จ เขามาขอปู่พญานาคเขาสำเร็จแล้วเขาก็มาแก้มา
ค่ะ อืม
ทำบุญเราก็เห็นอยู่ตลอด
ค่ะ จ้ะ
เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราไป เชื่ออะไรนะแต่เขามามาหาเราที่นี่มาบอกเราที่นี่ว่าที่
อืม
ผู้ใหญ่ยุ้ยแนะนำอย่างนี้ผมสำเร็จแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
มีคนหนึ่งเขามาถึงเขาก็ ขอซองหน่อยมีไหมมีมีครั้งแรกเขาก็นึกว่าเอาซองให้เขาแล้วก็จะใส่ซองร้อยสองร้อยรู้สึกว่าเขาเอาใบพันเป็นพันเป็นปึ้งปึ้งใส่ซองเลย
อืม
แล้วว่าโอ๊ยแบบนี้หยอดตู้ไม่ได้เดี๋ยวตอนนี้มนต์พระมารับ
ค่ะ
ท่านจะได้ หยาดน้ำด้วยอะไรอ่ะเออก็เลยนิมนต์พระมาช่วงนี้นิมนต์พระท่านเลยบอกว่าก็ไม่ยุ้ยแนะนำผมผมไปโชคดี
ค่ะ อ๋อค่ะ
เออแล้วหลายคนที่มาอยู่ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เออเราก็เริ่มอันนี้วันนั้นเราเรามีปัญหา เอ่อต้องการกำลังใจแล้วก็บ่นใส่ว่าปู่อยู่ไหนย่าอยู่ไหน
อืม
เออปู่ชิโทย่าอยู่ไหนปู่สุวรรณคราชอยู่ไหน
อืม
ทำไมไม่มาดูแลลูก
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ก่อนพวกเราจะตามรอยนาคานาคี และตำนานลึกลับแห่งนาคาทั้งสามตน พวกเรา ไปทำความรู้จักกับตำนานเมืองเก่าแก่ ซึ่งเป็นตำนานแห่งเมืองมรุกขนคร มรุกขนคร ตามตำนานอุลังคธาตุคืออาณาจักรศรีโคตบูรณ์ ขณะที่ลุ่งเหลืองอยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงตอนใต้เมืองปากเสบังไฟของลาว โดยอุรังคนิทานได้กล่าวอีกว่า ครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดสัตว์แดนนี้ และได้ให้พุทธทำนายว่า หลังพระองค์ทรงปรินิพพานศรีโคตบูรณ์จะย้ายไปสู่ป่าไม้ลวกมีชื่อใหม่ว่ามรุกขนคร คำทำนายเป็นจริงเมื่อยุคพระนาคลานุลักษ์ของศรีโคตบูรณ์ได้ย้ายเมืองไปตั้งอย่างป่าลวก และเปลี่ยนชื่อเมืองเป็นมรุกขนคร ดังพุทธทำนาย แต่พอสมัยพระเจ้านครหลวงพิชิตทศพิธราชธานีศรีโคตบูรณ์ก็ให้กลับมาใช้ชื่อศรีโคตบูรณ์ดังเดิม ปี สองพันสองร้อยแปดสิบ พระธรรมาราชาเจ้าเมืองศรีโคตบูรณ์องค์สุดท้ายได้ย้ายเมืองมาตั้งฝั่งขวาแม่น้ำโขงบนแผ่นดินไทยจนปี สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าตากสินให้ย้ายเมืองไปที่เมืองเก่าหนองจันทร์อยู่ห่างขึ้นไปทางทิศเหนือ ห้าสิบสอง กิโลเมตร พอปี สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกปฐมบรมจักรีวงศ์โปรดเกล้าพระราชทานนามเมืองนครพนมแทนมรุกขนครด้วยทรงเห็นว่าเป็นนครแห่งภูเขาแต่บ้างก็ว่าเป็นเมืองประดิษฐานพระธาตุพนม จึงนำคำว่าพนมมารวมกับนคร
มีพระนามว่าอะไรนะคะคุณแม่
ปู่ชิโทย่าทิทุมมาและปู่สุวรรณคราช
อ๋อปู่สุวรรณนาคราชทั้งสามพระองค์นี้ก็คือคอยดูแลปกปักรักษาคอยช่วยหนุนนำวัดแห่งนี้
อยู่ประจำเขาว่า
ใช่
เรา เราไม่เชื่อกันเหมือนเหมือนต้องเชื่ออะไรเพราะว่ามันหลายคนมา
อืม
เจอเหตุการณ์ชนกัน
แล้วส่วนตัวคุณแม่เองอะเจ๊ขอถามหน่อยก็คือคุณแม่เคยเจอแบบเรื่องราวที่เป็นอจินไตยเป็นปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเออ
ก็ก็ที่บ่นนี่แหละ
อืมแล้วก็
พอพอบ่นไปบ่นมา ท่านก็มายืนให้เห็นอยู่ตรงที่ตู้ตู้บริจาคเงิน
อ๋อตอนตอนนั้นเป็นกายไหนคะเป็นกายมนุษย์หรือว่าพญานาค
เป็นเป็นมนุษย์เป็นเทพ
อ๋อ ค่ะ
มาอย่างเทพชุดสีเขียว องค์ใหญ่มากสูงหล่อหน้าตาดีอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเราหันไปเห็นแล้วก็ไม่กวาดมากอดไว้โอ๊ยปู่กำลังใจมาแล้วปู่กำลังใจมาแล้วเราก็เลยว่าแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
กำลังใจมาแล้ว เราก็ไม่ได้พูดอะไรต่ออีกเพราะเราก็ไม่ค่อย รู้ภาษาของเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็กวาดต่อ กวาดต่อไปอีกมาเห็นอีก มาให้เห็นอีกรอบหนึ่งแล้วก็อ้าว ไม่รู้ว่าปากพูดไปได้ยังไงทั้งที่เป็นคนที่ขออะไรไม่เป็น
ค่ะ
เพราะว่ามันพวกมีพวกองค์ประทับอะไรเขาก็มาหาอยู่เรื่อยเขาชอบพูดว่าเป็นคนไม่ขอถ้าขอจะได้แล้วว่าเราขอไม่เป็น
อืม ค่ะ อืม
เออปรากฏว่าเราว่าอ้าวปู่อ่าอย่ามาเห็นเฉยๆนะ
ค่ะ
มาเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ลูกด้วย
อืม
ให้ลูกมีเงินเศษซองทำบุญเยอะๆหน่อย
ค่ะ
เราบอกว่าอย่างนี้เลยปรากฏว่าก็พูดไปของเราตามภาษาเรา
จ้ะ
งวดนั้นก็โชคโชคดีโชคดีได้เยอะ
แล้ว แล้วคุณคุณส่วนใหญ่คุณแม่ เอ่อ ขอพรท่านทุกครั้งแล้วสำเร็จทุกครั้งด้วยเหมือนกัน
ก็รู้สึกว่าจะสำเร็จ
ค่ะ อืม
หลวงปู่คำพันธ์ค่ะ
อ๋อ หลวงปู่คำพันธ์ เมื่อก่อนท่านเป็น
ค่ะ
อ่า อดีตเจ้าอาวาสเหรอคะ?
ไม่ใช่ค่ะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์จังหวัดนครพนมอยู่ที่วัดมหาชัยท่านจะมาวัดนี้บ่อยเพราะท่านท่านสนิทกับท่านเจ้าคุณ
อ๋อ อืม อืม
ซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม
ค่ะ
ท่านจะมามาอะไรมาเยี่ยมมาหากันอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
ท่านเลยมันนิมิตอยู่ตรงนี้ท่านเลยแบบเขาเรียกเขาเพ่งจิตอะไรท่านเลย
อ๋อ
รู้ว่าในนั้นมีเทพอยู่สามองค์
ท่านก็เลย เอ่อบอกให้ให้สร้างสร้างท่านไว้ตรงนี้
เลยให้ท่านให้ท่านเจ้าคุณ ให้ท่านเจ้าคุณนั้นท่านเจ้าคุณยังอยู่นี่เป็นเจ้าวาดอยู่นี่อยู่
ค่ะ
สร้างองค์พญานาคขึ้นสามองค์
อืม
และก่อนสร้างเราได้ช่างมาแล้วก็ยังไปเข้าฝันไปเข้าฝันช่างว่าต้องทำให้ดีนะถ้าทำไม่ดีนะทำไม่สวยจะเล่นงานเขา
ค่ะ
อ่าปรากฏว่าสร้างเสร็จแล้วก็เป็นองค์ขึ้นมาสวยแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มีมีคนหนึ่งที่เขาฝันแต่เขาฝันเขาเขาไม่ใช่คนบ้านเราเขาอยู่กรุงเทพเป็นรู้สึกเป็นผู้จัดการธนาคารหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อืม ค่ะเขาฝันโดยที่เขายังไม่เคยมาที่นี่มาก่อน
ไม่เคยมาเขาฝันว่าปู่พญานาคทั้งสามไปมาลำบากไม่มีน้ำ
อืมค่ะ อ๋อ
เออเขาก็หาวัดในฝันเขาเป็นปี
อืม
จนเขามาเจอพอดีท่านพ่อตอนนั้นน่ะท่านยังเป็นเจ้าวาดอยู่นี่อยู่
ค่ะ
ท่านกำลังนั่งเขียนต้นไม้สอนทำอะไรแบบนี้อยู่เลยเลยมาขออนุญาตท่าน
อืม ค่ะ
ขอสร้างบ่อน้ำก็เลยจึงได้มีบ่อน้ำนี้ขึ้นมา
อืมค่ะ
อันนี้เออ
แล้วหลัง หลัง หลังจากนั้นก็มีเรื่องราว เอ่อ ปาฏิหาริย์ต่าง ๆ เกิดขึ้นมากมาย
บริหารหลายอย่างมันมีวันหนึ่งมีหญิงอายุมากคนหนึ่งแกถือถุงถุงแล้วใส่ขวดเปล่าเยอะๆ
ค่ะเหมือนคนอ่าเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ขวดเปล่าขวดเปล่าพลาสติก อ่าเราเราไปหาเราที่นู่นเราขอบูชาดอกไม้ธูปเทียน
อืม
เราเราถามเราเข้าใจว่าเขามาเที่ยวเราต้องการน้ำยายอยากได้น้ำดื่มกันไหมถ้าอยากได้น้ำดื่มไปเอาเอาที่ตรงนั้นนะไม่ใช่จะมาขอน้ำมนต์ปู่เพราะเคยมาเอาไปแล้ว
ค่ะ อืม อ๋อ หมายถึงว่าเอาน้ำมนต์จาก
เออ
เอ่อ รอบ ๆ ฐานปู่ตรงเนี้ยนะคะไป
อ่า เอาน้ำมนต์เนี่ยที่คนเขามาเอาไปเยอะ
เคยไปแล้ว ด้านนี้นะคะ
คือส่วนมากปาฏิหาริย์คือคนเชื่อว่าเอาน้ำมนต์จากที่นี่นี่คือทำให้หายเจ็บป่วยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะเขาไปบางคนเขาก็เอาไปเอาเอาไปลูบหัวค่ะนี่แหละที่เขาเขาแหวกเอาเนี่ยบางคนเขาเอาขวดมาใส่อ่า
อ๋อหายเจ็บป่วยนะ เราก็เอาจากในนี้นะคะ อืม บางคนก็เปิดเอาจากในนี้เหรอคะ?
ถ้าเปิดไว้มันหนักหนักมาก
อ๋อน้ำมนต์ในนี้ก็คือน้ำจากตรงนี้ที่มี
ก็อันเดียวกันใช้อันเดียวกันเออ
อ๋อ แล้วก็คือมี เอ่อ ครูบาอาจารย์ท่านก็มาเหมือน เหมือนเอ่อ
ค่ะ
ปลุกเสกอย่างงี้ให้นะคะ
ค่ะเนี่ย
อืม ค่ะ แล้วเอ่อนอกจากอ่าจุดตรงนี้แล้วเจอะเห็นมันมีเหมือนท่าน้ำตรงนู้นนะคะ
ค่ะ
ท่าน้ำตรงนั้นก็คือมีมีความสำคัญยังไงคะคุณแม่
คือหลวงปู่คำพันธ์บอกว่าเป็นทางลงของปู่ทั้งสาม
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวเดินไปดูก็ได้
ก็คือเมื่อกี้เหมือนที่เจพูดก่อนมาถึงแล้ว
เออ
คุณแม่พาเจไปหน่อยได้ไหมจริงๆจุดแรกที่มาถึงเมื่อกี้ก็คืออยากไป
ค่ะ
ตำนานพญานาคสามตนนี้ช่างลึกลับและ น่าอัศจรรย์จริงๆครับท่านผู้ชมครับ ย้อนกลับไปในอดีตสมัยหลวงปู่คำพันธ์หรือเรารู้จักในนามเทพเจ้าแห่งแม่น้ำโขง พระผู้มีอภิญญาญาณและยังเชื่ออีกว่าท่านสามารถติดต่อสื่อสารกับโลกเมืองบาดาลได้และยังได้เล่ากันว่าท่านคุ้นเคยกับเหล่าพญานาคเป็นอย่างดี เพราะในอดีตท่านเป็นถึงราชบุตรเขยของนาคราชตามตำนานนาคราชทั้งสามตนนี้สมัยหลวงปู่คำพันธ์เดินทางมาปฏิบัติพาพระสามเณรและญาติธรรมมาปฏิบัติธรรมที่นี่ หลายวันหลายคืนติดกัน หลวงปู่คำพันธ์ได้รับรู้ด้วยญาณสมาธิของการสถิตอยู่ ของเหล่านาคราชณวัดมรุกขนครและยังได้ทำนายว่าในอนาคตสถานที่แห่งนี้จะสำคัญมากในทางพระพุทธศาสนา และนาคราชทั้งสามตนจึงแจ้งผ่านญาณทิพย์ของหลวงปู่บอกกล่าวให้สร้างกายของตนขึ้นเพื่อนาคราชทั้งสามตนจะมาทำหน้าที่ดูแลสมบัติของพระศาสนาและช่วยหนุนนำวัดมรุกขนครซึ่งเป็นเรื่องที่ลึกลับมากที่หลวงปู่คำพันธ์ได้ชี้จุดให้สร้างรอบต้นไม้ซึ่งวัดมรุกขนครยังซ่อนปริศนาว่ายังมีอีกเมืองหนึ่งที่ซ่อนอยู่ นั่นคือเมืองพญานาคราชมรุกขนครเมืองโบราณตำนานเมืองพญานาคราช
แล้วเป็นเมืองเก่ามันก็ต้องเกี่ยวกับของ
ค่ะ
เราไม่ใช่คนเกิดที่นี่ด้วย
อ๋อค่ะ
เออ
อ๋อพระประธานท่านก็อยู่ตรงนี้เนาะ
อ่า
อ่าโอเคค่ะ ใช่
อันนี้เป็นพวกญาติโยมที่มีศรัทธามาทำให้
อ๋อ
เออ
ศาลาคือเมื่อก่อนตรงนี้ก็ยังไม่มีศาลาไม่มีอะไรเลย
มีมีแต่ไหนแล้ว
อ๋อรวมถึงบันไดทางขึ้นนี่ด้วยเหรอ
ค่ะมีมีตั้งแต่แรกแต่ซึ่งเราไม่ไม่รู้ซึ่งบันไดเนอร์สร้างขึ้นครั้งแรกตอนก็ตอนนั้นสมัยแต่ก่อนที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม ค่ะ
ก็ใช้เป็นที่ลอยกระทง
ค่ะ
ของหมู่บ้านที่ท่านพ่อเป็นคนพาลงไปลอยกระทงตรงนี้
จะถามความเชื่อของคุณแม่หน่อยก่อนก่อนที่จะแบบตอนนี้ก็คือลงไปไม่ได้แล้วเนาะ
เราจะลงกันลงได้ถ้าเราก้าวข้ามตรงนี้ได้เรากลัวเราตกล่องตรงนี้ไง
อ๋อค่ะ อ๋อไม่ตอนเมื่อก่อนเขาจะมีสะพานอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม มันตรงนี้มันจะติดอยู่ตรงนี้ไง
แต่อันนี้มันหายไปแล้วแปลกมาก
มันติดทีนี้เขาปล่อยน้ำแรงแล้วน้ำมันเซาะดิน ออก
อ๋อน้ำมันซ้อดินออก
มันเลยเลื่อนออก
แต่แต่ก็ถ้าขอก็คือเดินลงไปได้อยู่
ใช่ ใช่
ลงได้อยู่ค่ะแต่
เดี๋ยวถามแม่เป็นเรื่องอจินไตยหน่อยว่ามันเหมือนเอ่อทางขึ้นลงตรงเนี้ยค่ะมีใครเคยเจอเรื่องราวปาฏิหาริย์หรือว่าเรื่องราวแปลกๆไหม
เจอเจอเยอะมีเด็กนักเรียนหนึ่งข้อหนึ่งที่ว่าเด็กนักเรียนมาที่มาอบรม
ค่ะ
เด็กนักเรียนมาเราเดินมาอบรมเขาลงทะเบียนบ่ายโมงแต่แกมา survey ก่อน
อืม
แกก็ลงไปแล้วแกก็ลูบองค์พญานาคเป็นถือคล้ายๆราวบันไดลูบไป
อ่าเข้าใจ <chuckles>
ปรากฏว่ามันอ่อนเหมือนเนื้อคน
อ๋อ
แกเลยหยิกลง หยิกลงเด็กคนนั้นหยิกลงพอขึ้นมาแล้วแกเป็นคนละคนไป
อืม อืม
อืมแล้วก็แปลกใจแล้วก็ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้
ค่ะ
เออ แล้วแกก็ปวกเปียกแล้วเราคิดว่าเอ้ามาจะมาอบรมแล้วก็อ่อนปวกเปียกแล้วอย่างเงี้ยจะไหวหรือ
ค่ะ
เงี้ยก็เลยส่งไปที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ปรากฏโรงพยาบาลเช็คร่างกายเอ็กซเรย์อะไรไม่มีอะไร
อืม
แต่พอเท้าแกก้าวเข้าวัดแค่นั้นแกก็เป็นอีก
อืมทุกครั้งที่ก้าวเข้าวัดน้องก็เป็นอาการเดิม
น้องคนนี้เลยก้าวเข้าวัดก็เป็น
อืม ค่ะ
พอเป็นอีกแล้วยายยายคนแก่ๆที่เขาทำกับข้าวเขาเลยบอกว่า ยุ้ยเอ้ยสงสัยทำผิดอะไร
อืม
ซึ่งเราไม่รู้
ค่ะ
ก็เลยบอกไปแต่งขันห้า
อืม
พอแต่งขันห้าเสร็จ เด็กคนนี้ครั้งแรกเขาจะลงมาครั้งนี้ให้ได้เราไม่กล้าให้ลงกลัวตกน้ำตายไง
ค่ะ
เออพอเราแต่งขันห้าเสร็จเด็กคนนี้ก็ขึ้นมาเป็นปกติแล้วแกก็มาเล่าให้ฟัง
อืม
ซึ่งเราไม่ใช่เรารู้เองเด็กเขามาเล่าฟังว่าแกลงไปแล้วก็ไปหยิก หยิกตัวองค์พญานาค
แล้วแล้วส่วนตัวของคุณแม่เคยเคยเจอแบบอ่าเป็นปาฏิหาริย์อะไรเกี่ยวกับจุดจุดนี้หรือเปล่า
เคยลงไปแล้วไปเจอ เจอท่านในในทรงชุดสีขาว
อืมอันนี้ก็คือองค์ย่าหรือเปล่าสีขาว
ไม่ใช่ปู่
อ๋อเป็นองค์ปู่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ปู่อยู่ตรงอยู่ข้างล่างนี้
อืม
แล้วก็มีหลายคนเจอด้วย
ค่ะ
เขาก็เคยมาถามว่าบ้านนี้มีคนแต่งตัวแบบนี้ไหมคือแต่งตัวคล้ายๆ
อืม
แต่งชุดตะพามเงี้ย
อืม
จงเบนสีขาวเงี้ยเขาก็มีคนขึ้นไปถามมีคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งก็ลงไปกับ
ค่ะ
ลงไปแต่นี้ ภรรยาเขาอยู่ข้างบนเขาลงไปคนเดียวเขาไปเจอแล้วก็ขึ้นไปถามว่าบ้านนี้มีคนแต่งตัวแบบนี้ไหมบอกไม่มี
อืม ชุดสีขาวเหรอคะ
ค่ะคล้ายๆแต่งชุดพราหมณ์
อ๋อเป็นอืม
เออ แต่เป็นอายุมากเงี้ย
ๆค่ะ
เราก็ว่าไม่มี
ค่ะ
เออเขาเลยว่าเขาครั้งแรกเขาเนื้อแฟนเขาแต่ดูแล้วแฟนเขาอยู่ข้างบน
อืม
แล้วว่าเราก็เราอยากพูดว่าเราก็เคยเจอมาแล้วแต่เราไม่พูด
ค่ะแล้วปกติจุดจุดนี้อ่ามีแบบอ่าได้มาทำพิธีหรือว่ามาทำอะไรประจำปีตรงนี้ด้วยไหมคะ
อ่า มันมีเป็นชาวบ้านเขามาทำของเขาเอง
อ๋อเขามีความเชื่อ
ค่ะที่เขามีความเชื่อเขาจะมาไหว้ปู่มาไหว้อะไรเขาจะมาทำนี่
ค่ะ
บางทีก็ไปไหว้อยู่ข้างล่าง
ตามตำนานที่ถูกเล่าขานมา ว่าที่นี่คือทางขึ้นลงขององค์นาคราชทั้งสามตน ที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับท่านผู้ชมครับ นับได้ว่าจุดนี้มีพลังและค่อนข้างหวงสถานที่มากเป็นพิเศษ หากจะมาที่นี่ต้องสำรวมกายวาจาใจนะครับ ทางขึ้นลงพญานาคจุดนี้นับได้ว่านี่คืออีกหนึ่งปล่องพญานาคที่ชาวบ้าน มักพบเห็นชายแต่งชุดขาวขึ้นมา และบางคนกลับไปนิมิตฝันเห็นคนแต่งชุดคล้ายชุดพราหมณ์สีขาว และยังถูกเล่าขานว่าสมัยก่อนคนขับรถมาตรงจุดสะพานนี้ บางก็พบเห็นงูใหญ่นอนขวางทางและเป็นจุดที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จนชาวบ้านต้องทำพิธีบอกกล่าวขอทางปัจจุบันมีผู้คนเดินทางมาขอพรที่ท่าน้ำแห่งนี้ และนำน้ำไปทำน้ำมนต์เพราะต่างมีความเชื่อว่าคือจุดขึ้นลงของเหล่านาคราช และตำนานความเชื่อที่ลี้ลับของเมืองมรุกขนครแห่งนี้ยังเชื่ออีกว่ามีนาคราชเป็นวังเวียงใหญ่อยู่ณจุดนี้ครับ พญานาคสร้างเมืองมรุกขนคร ถือได้ว่านาคราชเป็นผู้สร้างบ้านแปลงเมือง เป็นจุดแห่งเมืองหลวงสานต่อให้มนุษย์ผู้ผูกพัน ได้สร้างบ้านแปลงเมือง อำนาจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งจริตต่อพระศาสนา ยังคงทำหน้าที่ดูแล และยังคงส่งลูกหลาน มาเพื่อต่อยอดพระศาสนา ยังคงเป็นพลังหนุนนำทางโลกทิพย์ นับได้ว่านาคราชที่ดูแลเมืองมรุกขนครเป็นทั้งผู้สร้างร่วมกับมนุษย์ในยุคก่อน ร่วมกับเจ้าเมืองในสมัยก่อนจนถึงยุคปัจจุบัน ถึงแม้จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นนครพนมแล้วแต่เหล่านาคราชยังมีหน้าที่เด่นชัด เป็นพลังแรงดึงดูดในการขับเคลื่อนเมืองให้เจริญรุ่งเรืองและทำหน้าที่เฝ้าพระอุลังคธาตุทั้งพระธาตุพนม พระธาตุมรุกขนคร เรามาสถิตเพื่อสานต่อเพื่อสร้างบ้านเมือง เราส่งลูกหลานขึ้นไปช่วยเรามีอำนาจเรามีมนตรา พุทธศาสนาคือหลักของเรา ศรีสัตนคราชคือนาคราชผู้ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ท่านนำบริวารสร้างบ้านแปลงเมือง จากยุคสู่ยุค และยังคงเป็นเช่นนั้นจนถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรโย
เป็นไงบ้างครับกับการตามรอยพญานาคคุณเจวันนี้เป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศต้องบอกว่าเป็นเมืองเก่าเมืองมรุกขนครคุณเจเข้ามาแล้ววันนี้ได้สัมผัสอะไรบ้างคุณเจ
ค่ะ ค่ะจริงๆก็เอ่อตั้งแต่เมื่อคืนนะคะก่อนมาถึงก็เป็นอ่าภาพนิมิตให้เห็นว่ามีคนแต่งชุดขาวนะคะแล้วก็เดินอยู่รอบพระธาตุแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เจได้มาที่นี่นะคะจริงๆตั้งแต่เข้ามาถึงแล้วจุดแรกที่สัมผัสก็คือเป็นอ่าทั้งองค์ท่านพญานาคทั้งสามองค์นะคะที่เข้ามาแล้วก็รู้สึกขนลุกแล้วก็รู้สึกว่าที่รู้สึก
อืม อืม
ขนลุกมากที่สุดเลยก็คือที่ท่าน้ำเพราะว่าเป็นจุดแรกที่เรามาถึงแล้วเราต้องไปขออนุญาต
เขาเรียกว่าทาง ทางขึ้นลงของท่าน
ใช่เพราะว่าความรู้สึกของเจก็คือเป็นเหมือนทางเทียวทางขึ้นลงขององค์พญานาคนะคะ แล้วก็ด้วยเรื่องราวต่างๆที่คุณแม่ยุ้ยได้ถ่ายทอดออกมาก็ มีความอัศจรรย์ทั้งเรื่องอจินไตย
คือผมรู้สึกแบบนี้คุณเจเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกเลือกนะครับแม่ยุ้ยก็เหมือนเป็นคนที่ถูกเลือกให้มาดูแลสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้และต้องบอกว่าบรรยากาศภายในวัดนี่เข้มขลังและมีพลังมากและที่นี่มียานพญานาคราชแน่นอนแล้ววันนี้เราสองคนได้มีโอกาสได้เข้าไปในอุโบสถที่
อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่ค่ะ อืม
น้อยครั้งที่จะเปิดให้ได้เข้าชมแล้วก็เราสองเราสองคนพาทุกท่านเข้าไปสักการะองค์พระธาตุมรุกขนคร
อืม
ซึ่งถือว่าพี่ๆก็ได้ร่วมสักการะกระดูกของพระพุทธเจ้าหรือพระธาตุอุรังคธาตุส่วนหน้าอกนะครับ
ใช่ อืม
วันนี้ต้องบอกว่ารายการของพวกเรานะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่สืบสานตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคที่ขึ้นมาค้ำจุนพระศาสนา
ค่ะ แล้วก็ก่อนลาจากวันนี้นะคะ เราก็เหมือนเดิมก็คือด้วยเขาเรียกสัจจะนาคานาคีจะย้ำกรรมดีขอค้ำจุนพระศาสนาสืบไป ติดตามคลิปของพวกเราใน อี พี หน้ากันเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ อี พี นี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และศรัทธาศาสนา รัตนาดวงแก้วโยยิ่ง ปล่อยวางสลาทุกสิ่ง ในความจริง หนทางสู่ธรรม